ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในรายการ Crypto Moon นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกราฟ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Crypto Moon ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มาเชิญชวนหรือมีเจตนาให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับผม ครับสำหรับกราฟ Luna Classic ในวันนี้นะครับ Time Frame ของกราฟก็อยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับสำหรับราคาณตอนนี้นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสอง บาทนะครับ สำหรับกราฟได้มีการลงมานะครับ เช็คแนวรับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง บาทนะครับ จากที่ผมทำการตีกราฟนะครับ ก็พบว่าจะเจอแนวต้านใหญ่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับ นี่ครับแนวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ กราฟอาจจะขึ้นไปนะครับ ขึ้นมา ชนแนวนี้นะครับ หลังจากที่ชนแนวนี้ได้นะครับก็จะเป็นจุดที่บ่งบอกถึงแนวนะครับ ที่จะเปลี่ยนนะครับ ถ้าทะลุแนวราคาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ ได้นะครับ กราฟจะเปลี่ยน ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จะขึ้นมาประมาณนี้ครับ จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ สี่สิบนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ อันนี้ผมพูดในกรณีที่กราฟทะลุขึ้นมานะครับ ก็เป็นแนวของกราฟนะครับ แต่นะครับ ถ้าวันนี้นะครับ กราฟนะครับ ดันปิดล่างนะครับ ปิดล่างแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้า ในวันนี้นะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ กราฟลงมาแบบนี้นะครับ อาจจะเปิดแท่งต่อไปนะครับ นี่นะครับ แท่งนี้นะครับ ตีแนวรับนะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ นะครับ เช่นเดิมนะครับ เหมือนที่เคยลงมาได้ และถ้านะครับ มีการทะลุลงมาอีกนะครับ ผมก็จะมารอที่ ราคานะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็น pattern นะครับ pattern การไหลของกราฟนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ มันก็จะมา match กับจุดเดิมที่เคยลงนะครับ คำนวณจากกราฟนะครับ วิเคราะห์จากกราฟ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
As you